เราจะมาสรุปเรื่องราวของดงพญาไฟกันครับ ป่าอาถรรพ์ที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นประตูสู่นรกเลยทีเดียว คือดงพญาไฟเนี่ยนะครับ มันเป็นป่าพื้นใหญ่มากที่กั้นภาคกลางกับภาคอีสานเอาไว้ในสมัยก่อน แล้วการจะเดินผ่านที่นี่นะหรอครับ โห อันตรายถึงชีวิตเลยครับ มีคำพูดติดปากกันเลยว่า ถ้าจะไปก็ให้เตรียมหม้อดินไปใส่กระดูกตัวเองกลับมาด้วย แล้วอะไรที่ทำให้มันน่ากลัวขนาดนั้น หลักๆ เลยมีอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลย คือภัยจากธรรมชาติแบบที่เราเห็นกันจะๆเลยนะ ป่ามันทึบมาก สัตว์ร้ายก็เยอะ แต่ที่โหดที่สุดเลยก็คือ ไข้ป่าหรือมาลาเรียเนี่ยแหละครับฆ่าชีวิตคนไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แถมทางเดินก็ลำบากสุดๆ ต้องใช้เท้าไต่เขากันเป็นคืนๆเลยกว่าจะผ่านไปได้ อย่างที่สองอันนี้สยองขึ้นมาอีกระดับ คือเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติครับ มีตำนานเล่าถึงผีสางเยอะมาก ที่ดังสุดๆก็คือ ผีตีนเดียวที่เชื่อกันว่าแค่โดนตัวก็ตายแล้ว คนเดินทางเลยต้องก่อไฟเฝ้ายามกันทั้งคืนเลยนะ เพราะถ้าไฟดับเมื่อไหร่ ไม่โดนเสือคาบไปกิน ก็อาจจะเจอดีจากภูตผีปีศาจเนี่ยแหละ และสุดท้ายครับ คือจุดเปลี่ยนที่เข้ามาทำลายอาถรรพ์ทั้งหมด ในสมัยรัชกาลที่ 4 กับ 5 เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็น ให้ฟังดูน่ากลัวน้อยลง แล้วก็มีการสร้างทางรถไฟตัดผ่านป่าเลย ถึงแม้จะเสียคนงานไปเยอะมากเพราะไข้ป่า แต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จ พอความเจริญเข้ามาคำสาปของป่าก็ค่อยๆ หายไป จนกลายมาเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในที่สุดครับ และนั่นแหละครับ คือการเดินทางของดงพญาไฟ จากป่ามรณะในตำนาน สู่การเป็นแหล่งธรรมชาติที่สำคัญของไทยอย่างเขาใหญ่ในทุกวันนี้